สวัสดีครับเพื่อนๆที่ตามรับชมรายการหลัง ซี เอช ครับผม วันนี้พบกับผมหลังในเกม War Robot อีกเช่นเคยฮะ พบกันในช่วงยามเย็นแบบนี้นะครับผม ก็บางทีก็ลงเร็วบ้างช้าบ้างยังไงก็ไม่น่าจะเกินสองทุ่มนะ แต่วันนี้ก็ลงเร็วนิดนึงนะ ก็เนื่องจากว่าวันนี้มีภารกิจใหม่เข้ามาอีกแล้วครับผมนะครับ ภารกิจประจำวันของเราวันนี้ก็คือ ภารกิจที่ สิบห้าทับยี่สิบแปด นะฮะเขาก็พูดมามากมายครับอ่าผมก็อ่านเลยนะ เพื่อนๆก็อ่านไปอ่าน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 เสร็จแล้วครับ สรุปได้เลยนะครับว่า เอ่อเป็นการปลดล็อกนะครับผมจุดสัญญาณนะฮะตอนแรกนึกว่ายึดจุด ปกติทั่วไปนะ แต่นึกขึ้นได้ว่าเออ ภารกิจในการยึดจุดนั้นผ่านมาแล้วครั้งหนึ่งเนาะครั้งนี้จึงเป็นการปลดจุดนะครับผมย้ำนะครับผมเป็นการปลดจุดสัญญาณนะครับผมเพราะว่าผมได้ทดลองเล่นแล้วนะยึดจุดเนี่ยไม่ได้นะแต่ถ้าเกิดเราไปปลดเนี่ยเขาก็จะนับคะแนนตรงนั้นฮะเพราะฉะนั้น ก็ เพื่อนๆถนัดจะเล่นแบบว่าโหมดตัวไหนก็ อย่างมันมีอยู่สองโหมดนะก็คือถ้าเพื่อนๆถนัดเล่นโหมดยึดครองก็เล่นไปนะครับผมแล้วก็ลุยจุดสัญญาณก็เล่นไปฮะก็บอกได้เลยว่างานนี้ เอาตามถนัดนะ ปลดจุดเท่านั้นครับปลดจุดยังไงก็คือเมื่อคู่ต่อสู้ยึดจุดได้ แล้วเราไปปลดครับ แล้วก็ เราก็จะได้นะหนึ่งแต้ม นะครับ ภารกิจนั้นต้องการยี่สิบห้าแต้มก็ถือได้ว่ายากพอสมควรนะฮะบอกได้เลยนะครับยากพอสมควรนะถ้ายึดอย่างเดียวเนี่ยถ้ายึดยึดแล้วได้เลยเนี่ยมันก็โอเคนะอันนี้เราไล่ปลดนะครับผมบางทีเนี่ยเราก็ชนะเร็วนะ เพื่อนเราไปยึดหมดเลยอ่ะคู่ต่อสู้ไม่ได้ยึดจุดเราเราก็ไม่ได้ปลดนะครับอะไรประมาณนี้นะก็ต้องไปขยันขันแข็งทำนะครับผม เพื่อจะให้มันผ่านเร็วขึ้นนะสำหรับคนที่มาถึงจุดนี้แล้วสำหรับคนที่ยังไม่ถึงภารกิจนี้นะครับถ้ารู้สึกว่าไม่ไหวจริงๆเนี่ยก็ให้เตรียมตัวนะครับเพื่อจะรับมือกับภารกิจในวันพรุ่งนี้เอ้ย พูดผิดเลย ให้เตรียมตัวในการรับภารกิจในในกิจกรรมหน้าก็ได้นะครับผมเพราะว่าถ้าเกิดเรามาเล็งที่จะทำภารกิจที่เรารู้สึกว่ามันไม่ไหวเนี่ยมันจะทำให้เราเสียเวลาในการอัปเกรดหรือ ในการเก็บทรัพยากรหรือในการอัพเลเวลของเรานะครับผมเพราะว่าเกมนี้มันเป็นเกมที่เราต้องสะสมเลเวลเนาะสะสมความเรียกอะไรอ่ะความเก่งเงินทอง กันไปทุกวันอ่ะ สำหรับภารกิจนี้ย้ำนะครับเป็นการปลดจุดนะครับปลดจุดสัญญาณนะภารกิจที่ สิบห้าทับยี่สิบแปด ครับตามหาสิ่งประดิษฐ์แห่งศตวรรษซึ่งผมจะเรียกว่าตามหาของโบราณเนาะจะได้เข้าใจง่ายนั่นเอง แล้วก็เรื่องที่สองครับผม ตอนนี้ฮะ มินิอีเวนต์หรือเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็น อีเวนต์ระยะสั้นของเกมก็คือการอัปเกรดหุ่นถูกลงครับทุกคนนี่ การอัปเกรดหุ่นและอุปกรณ์นะครับถูกลงนะครับผม ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ กันเลยทีเดียว ใครที่เก็บเงินเก็บทองเอาไว้นะครับเพื่อรอจังหวะนี้ก็อัพกันได้เลยตอนนี้ผมก็อัพปืนของเจ้าโอโรชินะครับ นี่ฮะให้เป็นเลเวลสิบเอ็ดครับผมตอนนี้ก็ต้องใช้เวลาตั้งห้าวันเนี่ยก็ต้องรอกันนิดนึงเนาะ ต่อไปครับผมเรื่องที่สามเนาะต้องขอประชาสัมพันธ์นะฮะพรุ่งนี้นะครับเอ่อตั้งแต่พรุ่งนี้ไปนะครับผมตั้งแต่พรุ่งนี้ ไปจนถึงประมาณสักวันที่สิบผมจะไม่มีการ stream แล้วนะครับผมตอนกลางวันนะแล้วก็ในช่วงเวลากลางคืนตอนนี้ยังไม่ stream นะครับผมต้องขออภัยด้วยนะเนื่องจากผมต้องเดินทางไปทำงานแล้วนะครับผมซึ่งตอนนี้ยังไม่ทราบเลยว่าเอองานมันเป็นลักษณะ ทราบแล้วเราว่างานเป็นงานลักษณะไหนเนาะแต่ยังไม่ทราบเวลาที่แน่นอนนะครับผมก็คือผมเดินทางพรุ่งนี้นะก็จะพยายามทำคลิปลงล่วงหน้าเอาไว้ให้นะครับผมส่วนเรื่องเอ่อภารกิจที่จะมาในวันต่อไปนั้นผมถ้าเกิดผมทำคลิปไม่ทันผมก็จะโพสต์ให้นะเพราะว่าต้องดูเยอะมากๆนะครับผมต้องไปดูห้องเช่าใหม่นะครับผมเดินทางก็หนึ่งคืนเนาะต้องมีเวลาพักบ้างใช่ไหมครับต้องไปดูห้องเช่าใหม่แล้วก็ต้องไปดูที่ทำงานด้วยอะไรด้วยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยแหมการ stream ของเรานั้นก็ต้องงดกันแบบยาวๆไปก่อนเลยนะก็แอบคิดถึงเพื่อนๆอยู่เหมือนกันนะครับผมก็ตั้งแต่วันพรุ่งนี้ไปเลยนะครับก็จะไม่ได้ stream นะ แล้วเมื่อถึงเวลาที่โอกาสดีๆแล้วผมจะ บอกให้ทราบอีกทีนะครับว่าเราจะพร้อม stream กันวันไหน นะครับโอเคเดี๋ยวไปดูการเล่นกันเลยฮะก็เป็นเกมแรกที่ผมทดลองในการเล่นนะในการทำภารกิจนะครับผมก็ทั้งยึดทั้งปลดนะครับผมก็ได้มาแค่สองนะก็คือยึดไปได้ประมาณสี่นะปลดไปสองครับก็เลยทำให้รู้ว่าเขาให้ ปลดจุดสัญญาณโอเคไปดูการเล่นกันเลย อ่ามาเข้าเกมกันครับผมตอนนี้ก็รอจับคู่สักแป๊บครับนี่ฮะตอนนี้จับคู่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็ผมจะเลือกเล่นในโหมดยึดจุดเอ่อยึดคลองนะครับเพราะว่าเกมแรกผมไม่แน่ใจว่าเขาจะให้เรื่องการยึดจุดด้วยหรือเปล่านะเพราะตอนที่เรายึดจุดนั้นตอนเราปลดจุดเราก็ได้ด้วยเนาะ เกมนี้ก็เลยลองเลือกโหมดยึดคลองเหมือนเดิมนะครับก็เราก็จะมาเล่นกันตามปกติฮะนี่ครับอื้อหือ นะครับโอโรชิลงมานี่ก็คือจะเอาจุดแรกให้ได้นะแล้วเราก็จะไปเอาจุดสองที่ตรงสะพานครับตาม step การเล่นนะฮะจุดตรงนี้เป็นจุดยุทธศาสตร์ฮะ นะครับ แล้วก็จะหาโอกาสนะครับอ้าวตรงนั้นโดดลงน้ำไปเลยอ่ะโอ้โหดูครับไม่รู้เกิดจากความตั้งใจหรือเกิดจากความผิดพลาดทางเทคนิคฮะ พุ่งอย่างแรงครับผมลอยข้ามจากทางซ้ายไปขวาครับร่วงลงไปเลยนะ อ่าแน่นอนจริงๆฮะเราต้องระวังนะครับผมสำหรับสะพานตรงนี้ฮะเป็นจุดยุทธศาสตร์และจุดตายของหลายๆคนครับ นะทำความเร็วเยอะก็เอาตรงนี้อมตะครับตรงนี้ติดอมตะนะโมดูลสีเข้มๆนี้ก็คือ หลอดเลือดสีเข้มๆนั่นก็คือเขาติดโมดูลอมตะมาด้วยนะครับนะ สู้ครับเลือดน้อยครับอยากได้อยากคิวฮะจังหวะนี้อยากคิวนะทุกคนก็เลยจะเข้าไปโอ้โหมีตัวดักหน้าครับงานเข้านะครับจะไหวไหมนะ อือ แรงด้วยนะทุกคนโอ้โหแตกเลยครับผมนั่นเขาถึงบอกครับอย่าหิวครับผมนะถ้าหิวเกินไปแล้วก็จะตายแบบนี้ฮะก็เท่ากับว่าเจ้าดุกดิกของผมนั้นเสียชีวิตไปเรียบร้อยนะครับผมก็ได้มาแค่สองจุดนะเอ้ยต้องระวังนิดนึงแล้วฮะ ตัวต่อไปครับผมก็เอาฟาฟเนียลงมานะฟาฟเนียหรือเจ้าฟาฟเนอร์ลงมานะครับผมแล้วก็เล่น ตามนี้ฮะ กำลังพัฒนาหุ่นมาเรื่อยๆนะตอนนี้ก็ขึ้นมาถึงเลเวลสิบแล้วนะครับผมสำหรับเจ้าฟาฟเนียของผมนั้น ปืนก็ยังติดเป็นพาวซ่าครับปืนไม่ครบนะพาวซ่าตามก็บอกฮะ แล้วก็ติดปืนเจ้าตัว ไฟฟ้าน้ำแข็งเนาะ มาหนึ่งกระบอกครับก็พยายามอัปเกรดขึ้นไปเรื่อยๆครับ ตามกำลังที่เราเล่นได้เนาะ ไปครับนี่ฮะ พอตอนนี้จุดสัญญาณเรานำครับเราก็ไม่ต้องซีเรียสนะค่อยๆสะสมไปฮะถือซะว่าเก็บเงินเก็บทองด้วยแต่ถ้าเกิดว่ากิจกรรมมันมาพร้อมกับการอัปเดตเร็วขึ้นด้วยและอัพหุ่นถูกด้วยเนี่ยโห รับรองฮะผมจะต้องเร่งทำเงินแน่นอนครับแต่เผอิญว่ามันตั้งห้าวันเนาะ ก็คืออัปเดตที่ค้างอยู่นี่อัปเดตหุ่นที่ค้างอยู่คือห้าวันก็เลยไม่ได้รีบฮะ และกิจ กิจกรรมระยะสั้นตรงนี้ก็มีแค่การอัพหุ่นราคาถูกนะครับอ่าเพราะว่า เวลาอัพหุ่นเร็วขึ้นนะตั้งแต่เมื่อวานยิงฮะ อัพหุ่นเร็วขึ้นตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับ ยิงครับผมชัวชัวแบบนี้ครับอือหือโดนยิงครับอัพเนี่ยโดนยิงนะโอ้โหจรวดแรงครับจรวดแอบแรงครับทุกคนโอ้ยโอ้โหจังหวะนี้ถอยไม่ทันเลยครับทุกคนฮะ ถอยทับแย่ครับผมลงครับจังหวะนี้ต้องลงนะลงเพื่อรับการฮิวเลือดครับ เพื่อจะอยู่ต่อครับตอนนี้เรายังไม่แข็งฮะ เอาแล้วครับผมศัตรูมายึดจุดแล้ว ศัตรูเขามาปลดจุดแล้วครับผมนี่แหละฮะ จะเป็นโอกาสอันดีนะที่เราจะได้ทดลองกันนะครับผมก็คือตอนที่ผมเล่นเนี่ยผมก็คิดเลยว่าเฮ้ยศัตรูมายึดจุดคืนแล้วเดี๋ยวเราจะต้องไปปลดจุดนี้ครับ แล้วก็จะจำเอาไว้ครับว่าเราปลดไปได้เท่าไหร่นะเราจะได้รู้ว่ากิจกรรมนั้นให้ทำอะไรนี่คือเทคนิคในการทดลองของผมนะฮะ ในกิจกรรมต่างๆแต่ตอนนี้เข้าไม่ได้ครับทุกคนครับขอเฝ้าจุดไว้นะ ไม่ไหวแน่ๆครับฟาร์มเนียของผมนั้นเลือดเหลือน้อยครับ แต่ก็พยายามเล่นให้ดีที่สุดครับ นะ นี่ครับ มี skill คนขับนะครับผมที่เพื่อนๆเห็นว่าเป็นสีเขียววับวับวับอยู่นั่นก็คือเป็น skill ของคนขับนะฮิวเลือดได้ทุกวินาทีฮะแต่ว่าเป็น skill ระดับสีขาวครับก็คือระดับต่ำเนาะ เรียบร้อยครับตายไปในที่สุดฮะ แน่นอนครับผมตัวนี้มาแล้วครับผมผมใช้แฟนทอมนะทุกคนตอนนี้ผมกำลังจะปั้นจากแฟนทอมให้ขึ้นเป็นมาร์กนะครับตามลำดับหุ่นที่ต้องการนะ เพราะว่าแฟนทอมนั้นมีความถึกครับถึงจะเป็นหุ่นรุ่นเก่าครับผมแต่ยังเก่าอยู่ฮะตอนนี้ผมก็ยังเล่นอยู่กับเอ่อ โลกินะฮะก็ขี้เกียจยังยังไม่อยากจะวิ่งไปนั่นแหละพูดง่ายๆก็คือเห็นว่าทีมยังได้เปรียบอยู่ครับก็เลยยังไม่ได้อยากไปเท่าไหร่นะและอย่างจุดที่เราจะไปนั้น ยังมีตัวอยู่ครับแล้วก็เพื่อนนั้นก็ยึดแล้วนะ เพื่อนนั้นก็ไปยึดเรียบร้อยแล้วครับก็เลยยังไม่ได้รีบครับ ก็วิ่งกวดเล่นยิงกับโลกิแบบนี้ฮะ ยิงไปเรื่อยๆครับอ้าวจังหวะนี้ครับเห็นตัวเลือดน้อยยังไงครับผม วืบหนึ่งคิวครับบอกแล้ว ถ้าเลือดน้อยแล้วก็หลังเห็น แต่ถ้าเลือดเต็มๆเนี่ยเราก็จะเมินไปก่อนนะครับทุกคนว่าไปนั่นนะฮะจังหวะมันได้ทุกคนจังหวะมันได้ครั้งนี้เราก็เล่นกับโลกิต่อไปครับ เห็นโลกิวิ่งจุดๆๆแบบนี้แล้วก็วิ่งยิงเข้าไปเรื่อยๆครับ ก่อกวนเขานะไม่ให้เขาได้วิ่งอย่างสบายใจครับ นี่ฮะ เขาใช้ skill แบบนี้แสดงว่าเขาใกล้จะที่จะตายนะครับ เดาเอาได้เลยนะฮะอุ้ยเราตายเลย เขาก็น่าจะใกล้ที่จะตายครับเขาถึงใช้ skill เป็นเอ่อตัวล่องหนแบบนั้นนะฮะ เพื่อลด damage ที่ได้รับนะครับเพราะถึงเขาจะพรางตัวยังไง เวลาเรายิงเขาเนี่ยก็โดนอยู่ดีนะครับถ้าเรายิงโดนนะ แค่จับเป้าหมายไม่ได้ครับ โอเคฮะก็เป็นแบบนี้นะครับเดี๋ยวเราจะไปยึดจุดกันนะ ก็เรียกได้ว่าจะไปปลดจุดกันครับ อืมมาอีกแล้วครับผมโอ้ยังไม่ตายอีกเหรอจ๊ะเจอกันอีกแล้วครับเจ้าโลกินะ วิ่งกลับไปอีกแล้วฮะ นี่ครับ ว้า แมงป่องครับ วาร์ปมาอย่างนี้ครับ ไม่รอดแล้วครับผมเพื่อนเราอยู่ด้วยนะ นี่ครับเดี๋ยวตอนนี้เราจะไปปลดจุดกันเลยครับผมนี่ฮะ ก็จะเป็นการปลดจุดครั้งแรกครับ ในเกมนี้นะ นี่ครับก็คือที่เพื่อนๆเห็นสถิติเมื่อตอนต้นเกมนะครับที่ผมได้มาสองจุดก็คือนี่ครับครั้งนี้เป็นครั้งแรกนะ ที่ได้มาสองแต้มนั่นคือครั้งนี้เป็นครั้งแรกครับก็เป็นการปลดจุดครั้งแรกของเกมนี้ฮะ นี่ครับ ปลดแบบนี้เลย ปึ้งเป็นสีขาวครับปลดเสร็จเรายึดต่อเลยครับ เพื่อสร้างผลประโยชน์ให้กับทีมนะ อ่า สวยงามตามท้องเรื่องครับไม่มีใครมากวนนะ ก็มีประมาณนี้ครับแล้วผมก็จะพยายามที่จะไปยึดจุดข้างหน้าครับนะฮะ แต่รู้สึกว่าจะไปยากครับโอ้โห คู่ต่อสู้อยู่ครบโอ้โหมีไททันมาขวางครับจังหวะนี้ครับ เลือดน้อยครับเลือดน้อยครับ เกิดอาการอีกแล้วฮะ แม่เห็นเลือดน้อยแล้วเกิดอาการน้ำลายไหลครับ อุ้ยอุ้ยโดนจรวดอีกแล้วครับผมไม่รู้จรวดตัวนี้อยู่ตรงไหนนะทุกคนผมก็ไม่ได้มองหาเลยนะ ก็ตั้งใจที่จะปลดจุดสัญญาณอย่างเดียวเลยฮะ หลบครับถ่วงเวลาครับ จริงๆถ้าเกิดผมถอยหลังไปตรงสะพานนะก็ยังพอได้นะทุกคนแต่อันนี้ผมถ่วงเวลาครับ นะเพื่อให้ทีมนั้นนำไปเยอะๆครับผมก็จะถ่วงเวลาพวกเขานะครับ ให้มาวุ่นวายอยู่กับผมเนาะ โดนหนักฮะโดนหนักไม่รอดครับ โอเค ตอนนี้ผมก็เอาอจุนลงมาครับผมอจุนลูกรักครับ นะก็มีปืน Mark สามนะครับที่ติดตัวอยู่ครับก็คือว่าแรงที่สุดในตัวที่ผมมีอยู่นะ แล้วก็ตัวนี้ก็อัพถึงเลเวลสิบเอ็ดแล้วครับ ก็จะปั้นให้เป็นดาวครับนี่ปั้นให้เป็นดาวก็คือจะปั้นให้เป็น Mark สองนะครับ ต่อจากเจ้าโอโรชินะตอนนี้โอโรชินั้นตัวนั้นเป็น Mark สองแล้วเหลือปืนครับที่ยังไม่ขึ้น Mark ยิงครับยิงฟรีอีสปอร์ตแบบนี้ครับเป็นอะไรที่ดีฮะสังเกตเลยว่าเลือดลดครับ เลือดคู่ต่อสู้นี่ลดเลยฮะหวบ ไททันโดนเราเข้าไปครับเรียบร้อยเพื่อนซ้ำแตกครับยังเหลืออีกหนึ่งตัวครับ นะยังเหลืออีกหนึ่งตัวครับเดี๋ยวรอนะฮะรอ skill ครับรอ skill ครับ โดดบินขึ้นไปเลยครับนี่ฮะ ยิงครับอ่ายิงเขาเข้ามาใกล้ก็จะโดนไฟของเราครับผม แม่นี่ครับทั้งเผาทั้งยิงฮะ ชิวๆกันไปดูที่ว่าจะเป็นยังไงครับอีกนิดเดียวครับ อือหือกระสุนหมดทุกคน หลบครับมันจำเป็นจะต้องโชว์ตัวมากฮะกระสุนหมดก็หลบไปครับไม่ได้คิวก็ไม่เป็นไรนะ เป้าหมายของเราก็คือการปลดจุดสัญญาณนะ นะครับตอนนี้จุดมันแดงอยู่นะ อ้าวเพื่อนแตกครับทุกคนแล้วโนเดนตัวนี้ว่าไงฮะ ตัวนั้นตัวนี้เรียบร้อยครับ โดนผมจัดการไปเรียบร้อยนะแล้วเราก็จะ ลงไปเอาจุดตรงนี้ให้ได้ครับผม นี่ครับ รอจังหวะนิดนึงนะเพราะเรานั้นกระสุนใกล้หมดครับแล้วก็ skill เราหมดพอดีอุ้ยโดนยานแม่ฮะ ดีนะยานแม่เขาไม่แรงนะทุกคน โอ้โหโดนจรวดซ้ำครับ จังหวะนี้ฮะก็จะเป็นจังหวะที่สองครับที่ผมเข้ามาหมดที่เข้ามาปลดจุดนะครับผมสำหรับเกมนี้นะฮะ นะครับก็เป็นจุดที่สองเนาะที่ผมปลดได้ครับก็อย่างที่ผมบอกฮะ ถ้าเป็น map ลักษณะนี้เนี่ยบอกได้เลยว่าแหม การปลดจุดนั้นค่อนข้างยากครับ นะ หมดนี่ครับจังหวะนี้เราได้ skill พอดีฮะเราปลดแล้วครับเราไม่ต้องซีเรียสครับปลดแล้วออกเลยฮะ แล้วก็ยิงแบบนี้ครับถอยพลางยิงพลางครับ สวยครับเราก็จะเก็บหุ่นไว้เล่นได้ต่อนะทุกคน มันจำเป็นต้องแลกชีวิตครับถ้าไม่จำเป็นจบเลยครับผมโอ้โหอ้าวลืมดูเวลาฮะพากจนเพลินครับก็มีประมาณนี้ครับทุกคนเกมก็จบลงแล้วนะก็สรุปก็คือ ผมปลดจุดได้สองจุดนะครับผมนะ ก็มีสถิติขึ้นให้ดูตั้งแต่ตอนต้นเกมเนาะ ก็เป็นไปตามนั้นครับก็ได้เงินประมาณนี้ครับ โอเคครับผม สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนะ ได้ทั้งสาระแล้วก็ผมก็ได้ประชาสัมพันธ์เรื่องข่าวด้วย ที่ผมต้องไปทำงานนะก็ขอบคุณเพื่อนๆมากๆนะครับผมที่เป็นกำลังใจให้กันมาตลอดนะครับผมสิ่งดีๆเราจะพยายามหามาให้นะครับข้อมูลต่างๆการเล่นหรืออะไรก็แล้วแต่นะฮะถ้ามีอะไรผิดพลาด ประการใดก็ต้องขออภัยเนาะ วันนี้ก็ต้องลาเพื่อนๆไปก่อนแล้วครับผมเอาไว้เจอกันใหม่ สวัสดีครับ